น้อง เมื่อกี้รถส่งของมาให้ รถไปรษณีย์ เอ้ย ไม่ใช่รถส่งของ บ่ฮู้ว่ามีอิหยังในนี่ มาเบิ่งพี่นำกันพี่น้อง ว้าว พี่น้อง กำไลของหลวงปู่ศิลา พี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่ง กำไลของหลวงปู่ศิลา สวยอะทุกคน สวยงามมาก เพราะว่าค้าขายหรือว่าจะใส่ติดตัวไว้ก็เป็นสิริมงคลนะคะ นี่ ยายน้อยจะใส่ให้ดู นี่ พอดีเลยทุกคน สีทองนะคะ กำไลของหลวงปู่ศิลานะคะ มันมืด สีทองนะคะ มืด สาธุ สาธุค่ะ หลวงปู่ศิลา กำไลของหลวงปู่ศิลา ใส่ค้าขายใส่ไว้เป็นสิริมงคลกับชีวิต <laughs> สาธุ สาธุนะคะ นี่ สวยงามทุกคน ใส่พอดีเลยอะ ไอเสริมดวงก็มีนะ อันนี้จะเป็นค้าขาย กำไลค้าขายนะคะ ก็ได้ทุกอย่างนั่นแหละ เอาแต่ขอ ขอหลวงปู่ได้หมดนะคะ นี่มีหลวงปู่สักยันต์ไว้นะคะ นี่รูปสลักรูปยันต์ต่างๆ ไว้ในตรงนี้ มองไม่ค่อยเห็น นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ โอ้ย ทำไมมันมองไม่ค่อยเห็นทุกคน